ทำไมต้องมีความทุกข์ถึงจะเข้าใจธรรม ก็ ไม่เสมอไปนะครับ บางคนส่วนใหญ่ก็จะอาศัยความทุกข์ ความทุกข์จริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาดีๆความทุกข์เป็นเหมือนครูเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ที่มาบีบคั้นเราให้เรา เข้าไปศึกษาธรรม เป็นปัจจัยที่เราพอเราถูกบีบแล้วเนี่ยเราจะดิ้นรนไปหาธรรมะ อาจจะเฉยไฉออกไปทางอื่นได้แต่ถ้ามีกรรมดีสะสมมามีศรัทธาเบื้องต้นแล้วก็เป็นไปได้ที่เราจะลาดเอียงมาสู่การศึกษาธรรมะแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีทุกข์ ผมเองก็ การศึกษาธรรมะเนี่ยก็ไม่ได้มาจากทุกข์แต่มาจากความอยากรู้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นฉันทะเจตนามาตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยากจะศึกษาก็นำตนเข้าศึกษาธรรมะแต่ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ บีบคั้นเราเข้ามาหาธรรมะ หรือเป็นเจตนาที่เราตั้งใจเข้ามาหาธรรมะก็ล้วนเป็น กุศลเจตนาทั้งสิ้น นะครับทำให้เราได้เข้าหาธรรมและทางพ้นทุกข์เข้าสู่ชีวิตที่ดีงามได้นะครับ